หลังจากเหตุการณ์ที่จุ๊บแจงซื้อเจ้าตัวประหลาดมา ครั้งนี้ดูเหมือนว่ามันจะไล่ต้อนพวกเรามาที่บ้านหลังใหม่ ฉันก็เลยทำการย้ายไอ้พวกที่อยู่ใต้ดินมาด้วย
โอ้
นี่ดู
โหไม่สีเยอะจังอะมีสามสีเลยเหรอ
มีเจ้าบูสีเขียว
โอ้
สีฟ้า แล้วก็สีชมพูด้ว
โอ้สีชมพู
เอาตรงๆนะ
ย
โอ้สี
สีชมพู
วู้ฮู้
ตอนแรกอ่ะ มันยังไม่เป็นปัญหามากพอนายถึงเอามาเพิ่มอ่ะ
เออ
เอาก็พวกนี้มันเป็นเหยื่อไง เป็นเหยื่อที่อยู่ใต้ดินน่ะ ฉันก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะโดนฆ่าก็เลยย้ายมันมา เราต้องรีบหาที่ซ่อนตัวให้กับพวกมันก่อนที่เจ้าบูจะหาพวกเราเจอนะ โอ๊ยอย่าเล่นมาดิโธ
โอเค
น้องน่ารัก
่
เฮ้ยกดอ่า
เอาล่ะ ไหนๆพวกเราก็ย้ายบ้านมาเรียบร้อยแล้ว เรามาจัดของกันก่อนดีกว่านะทุกคนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยยังไม่ได้เตรียมเลย
โอเค
นี่ตรงนี้มีกล่องอยู่
นี่เหรอ
มา เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันดีกว่านะคะ
มาช่วย
ว่าบ้านหลังใหม่มีอะไรบ้าง เริ่มจากอย่างแรกเลยเรามาแถวๆนี้
วางโต๊ะก่อนไหมเพื่อน
ในห้องครัวของเราต้องมีโต๊ะกินข้า
เออจัดหน่อยดิ
ว
ว้าว
ตะเด
ว้าว
น
ว้าว
เป็นไงสวยไหมสวยไหมสวยไหม
งั้น
แล้วมีโอเคแล้วมีอย่างอื่นอีกอ่ะ
ในห้องนี้ขอมีโซฟาได้หรือไม่ฉันวางโซิฟา
ได้ส จัดดี โห มีโซฟาตัวเดียวจะนั่งได้ยังไงนี่
เออนั่งนี่จัดดิ
ใส่เล ย
ว้าย
แต่อย่างไร
กดอ
ช่วยด้วย
ี
อีเข้าไปโยนเข้าไปโยนเข้าไปโยนเข้าไป
โยนเข้าไป
โป๊ะโอ้โห อะไรเนี่ยโยนไม่โด
ไม่มีเออมันอาจจะเป็นกล่องไง
นโอ้
มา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 ตาฉัน
กล่องนั้น
เรียบร้อย
มามา แต่ฉันวางอันนี้ให้
จุ๊บแจงเธอจะเอาใส่ของไว้ข้างบนเหรอ
ใช่ ฉันอยากมีแบบของเล่นที่แบบชิ้นใหญ่ๆนิดหน่อยอ่ะ
เฮ้ยรถยนต์
อันนี้เนี่ยเป็นที่ที่แบบว่ารถที่ช่วยชีวิตเราตั้งแต่ภาคที่แล้วนะ
ว้าว
เราจะเอาวางไว้ในห้องเด็กเล่นข้างบนนี้เล
งั้นอันนี้ก็ตู้หนังสือเพื่อน
ย ไหนไหนไหน อู้ใส่ตู้หนังสือลงไปด้วย
ตู้หนังสือไง เออทำไมมันไม่
ระวังนะครั้งที่แล้วเนี่ย เจ้าบูมันแอบซ่อนกล้องวงจรปิดไว้ ครั้งนี้ไม่รู้ว่ามันจะซ่อนไว้หรือเปล่าอ่ะ
ช่วยทีฉันไม่เห็นอี ช่วยที
มาดิมา
แค่โยนใส่เฉย
ชึบ ตึง
เออ
ๆเอ้า
เรียบร้อย ใส่ลงไปแล้ว
ไปถึงเวลาอาหารเพื่อนแล้ว
หิวจังเลย หิวจังเลย อะไรเนี่ย ไอ้เจ้าพวกข้างล่างมันหิวแล้วอะทุกคนลงมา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 
มันมีตั้งสามตัว
อะไรอะเอ้า
อะไรอะ
ลืมกล้วยกล้วยไข่มาวางไว้นี่นี่
โอ้ย
มันคือกับดักไงเผื่อว่ามีใครบุก
เออ
โอ้
เข้ามา
เก้าอี้เรืองแสงนี่คืออะไร
ไหนไอ้พวกหมูตัวเหม็น
หิวจังเลยนะ มาเลยมาเลย สัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก
ไปไปกิน
เนี่ยมองไปมองมามันก็คล้ายกบเหมือนกันนะเนี่ย
มัน
คือ
ไปไปไป
เออมันใช้
กรอบ
เดี๋ยวเราจะวางน้องไว้ที่ตรงโต๊ะกินข้าวแล้วกันนะ
คล้ายอยู่นะ
อ้าว โอ้ย ตัวมันลื่นซะงั้นน่ะ ฉันจะให้กล้วยกับนายกินนะจ๊ะ
ใช่
อันนี้กล้วย เงียบ
นายกินฮอทดอกแล้วกันกินไหม โอ้กินฮอทดอกด้วย
เฮ้ยมันกินมันกิน ไอ้พวกนี้มันไม่เลือกกินไง
ผมมันกินทุกอย่างเลยเหรอ
เอาน่องไก่ไป
กินทุกอย่าง
แซ่บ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 เอาอีก เอาอีก อยากกินของที่แบบว่าอร่อยอร่อยอย่างเช่นช็อกโกแลตน่ะ
ตรงไหนยังไม่ได้กินบ้าง
ช็อกโกแลตบ้านเราไม่มีหรอกนะ เรามีแต่ผ ลไม้แล้วก็มีแต่ของเน่าๆเท่านั้นนี่แอปเปิลแอปเปิลสวบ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 เอ้ยทุกคน
ฮะ
ก่อนหน้านั้นน่ะตรงนี้มันมีกุญแจหรือเปล่าอะ
ใช่อะ
ไม่เห็นนะ
นี่ไงฉันเพิ่งเห็นกุญแจกุญแจนี่เอาไปเปิดอะไรอะดูเหมือนว่าห้องข้างหลังนี้จะถูกล็อกกุญแจอยู่นะฉันลองเปิดดูนะ
เออ
เปิดดิ
ได้เลยเพื่อน
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ที่อาบน้ำเหรอ
นี่ไงนี่ไงเปิดห้องอาบน้ำได้ว้าวห้องอาบน้ำใหม่
ว้าว
มีฝักบัวสีทอง
เอาให้
ว้าว
เดี๋ยวนะ
นายก่อนเลย
มีสบู่เหล็กด้วยสบู่เหล็ก <chuckles>
ฉันสงสัยอะทำไมพวกนี้มันกินไม่อิ่มสักทีอะ
ใช่มันกินหมดแล้วนะ
เออแล้วข้างบนน่ะนี่ไงมีช่องแช่ฟรีซอยู่ฉันคิดว่าลองเอาซูชิให้มันกินดูก่อนไหม
อ่ะ
สวบนี่ไง
เอา
เฮ้ย
ลองกินซูชิลองกินซูชิ
ตัวนี้อิ่มแล้วอะ โอ้ยยังไม่อิ่มเลยอะขอกินอีกได้ไหมเอาซูชิเน่าให้มันกินเลยจุ๊บแจงนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอเคไอตัวฟ้านะ
ตัวนี้ไม่ยอมกินแซนด์วิช
อี
ยำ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 
ตัวไหนตัวไหนหิวตัวไหนหิว
นี่สีชมพูสีชมพูมันหิวอยู่เลยอะ
สีชมพู
ทำไมให้แต่สองตัวนั้นกินไม่เห็นหนูกินเลยอะ
เอาไป
สีชมพูไม่ยอมกินอ่ะ
เอาแซนด์วิชเน่าให้มันกินเลยจ้า
เอาไปเลย
งามไม่อร่อย
มันกระเด้งออกนะ
กินเหรอ
ไม่อร่อยโอเคเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเดี๋ยวต้องไปจ่ายตลาดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราเอาน้องไปวางไว้ที่ห้องไอ้นี่ก่อนไหมห้องอาบน้ำเพราะว่าตัวมันเหม็นมากเลยหลังจากที่มันกินเนี่ย
เนี่ย โอ้ใส่โยนเข้าไปห้องน้ำเหรอโอเคได้เลยไป
ไอ้ตัวสีเขียวมันอ้วกด้วยอ่ะโยนเข้าไปโยนเข้าไปเออปิดประตูด้วย
นายว่าเหตุการณ์คุ้นๆไหม เราไปซื้อของที่ไรกลับมา <laughs> มันโตทุกทีเลย
ก็คุ้นๆนิดหน่อย <chuckles>
มันมีเรื่อง
เอาเด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะอย่าไปกินน้ำส้วมล่ะเพื่อน
เดี๋ยวนะ ห้องเรามีตั้งหลายชั้นน่ะ3ชั้นเลยเนะ
จริงเหรอ
เออบ้านสามชั้นหนึ่ง
ใช่อุ้ยมีกุญแจด้วย
ไหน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 ตรงไหนอะ
ไหนอะ
มันขึ้นมาข้างบนดิ
ไปงั้นในระหว่างทางที่พวกเราเนี่ยจะออกไปช้อปปิ้งสักหน่อยนะเรามาดูนี่ใน
นี่
เฮ้ยคุณ
ห้องเก็บของมีกุญแจแปลกใหม่แต่ฉันไม่รู้ว่ากุญแจนี้เอาไปทำอะไรอะลองเก็บดู
เออเก็บไว้ก่อน
มา
หาดิมีประตูไหนที่มันแบบมีประตูล็อกปะ
โอ้ย
เอา
แป้งแต่ข้อความนี้มันหมายความว่าไงแป้ง
ตรงนี้เปิดไม่ได้ ฝั่งนี้เปิดไม่ได้ไหนจ๊ะ
สล็อตนี่ไงมันอยู่บนพื้นเนี่ย
เฮ้ยมีข้อความอ่ะ
เขาเขียนว่าในอนาคตฉันจะแก้ไขมันด้วย AI อ่ะ
อุ๊ยหมายถึงอะไรอะบูหรือเปล่า
โปรดแก้ไขฉันด้วย AI หรืออะไรเกรนไม่รู้เหมือนกันอะ
เพราะมันเด็กเขียนนะมันอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ
หรือว่าไอ้เจ้าตัวสีเขียวมันจะเขียนไว้
เฮ้ยมีเป็นไม่ได้นะ
แก้ไขจากอะไรอ่ะ
ไม่รู้แฮะอ่ะไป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 ฉันคิดว่าตอนนี้เราไปจ่ายตลาดได้แล้วล่ะเพื่อน
ซื้อของเถอะ
let's go
เฮ้ย
ปะ
ทางไหนเอ่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีห้องใต้ดินด้วยเหรอ
ห้องใต้ดินมันมี
หุย
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะ
ประตูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นี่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 มีห้องใต้ดิน
เฮ้ยนี่ไงกุญแจมันล็อกอยู่
โอ้
ฉันลองเปิดนะ
โอเค
ว้าว
ว้าวมันเป็นห้องครัวห้องใหม่มีอาหารไหมมีอาหารเปล่า
ห้องครัวที่ไม่มีอะไรเลย
โถเอ้ยแล้วเราเอาไว้ทำอะไรอะไม่รู้แฮะเอาเป็นว่ารีบไปจ่ายตลาดดีกว่าก่อนที่ลูกๆจะหิวอีกครั้งหนึ่งอะโอ้ยโอ้ยหิวจังเลยหิวจังเลย
นั่นสิ โอเค
โอเคโอเค
รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพวกเราหาอาหารมาให้ let's go
อย่าร้องนะเจ้าบู
เลย
อ้อลาก่อนเจ้าหมา
กลับมาแล้ว
จุ๊บแจงอะช้อปปิ้งนานดูดิ
อ้าวก็มันต้องซื้อของกินนี่นาเดี๋ยวฉันเอาของไป
เนี่ย
เธอน่ะช็อปแต่ขนม
เก็บก่อนแล้วกัน
ซื้อของมาเยอะเลย
นี
ใช่ฉัน่ซื้อแอปเปิล
พวกเราซื้อโดนัทกันมาเพียบเลยแล้วเอาโดนัทไปไว้ในตู้ฟรีซด้วยไหม
ได้เลยเราต้องเอาไปของไปแช่เย็นเพื่อน
เออ
เฮ้ย เนี่ยเอาแต่เออระเหยดูดิตายหมดแล้วหมด <laughs>
เออมันนอนอืดแล้วเนี่ยในห้องน้ำน่ะ
จุ๊บแจงฝากเก็บของฉันด้วยสิ
แล้วก็เก็บเองดิ
ปึ๊ บ
เฮ้ยเหมือนกับตู้นี้ใช้ไม่ได้นะเพื่อนต้องเอาตู้แช่ตู้ข้างล่างหรือเปล่า
เรียบร้อย
เออตรง
ตู้ข้างล่างมัน
โอ้ตู้นี้
ล่างเปล่าวะ
เสีย
มันเสียนายอะเปิดทิ้งไว้ก่อนออกไปข้างนอกอะดิ
เอาเหรอโอ้ยน้ำแข็งละลายหมดเลยอะ
ต้องไปแช่ตู้ข้างล่าง
ไป บ้านหลังนี้นี่มันช่างวกวนจริงๆเลยนะฉันเริ่มจะหลงทางกับบ้านหลังนี้แล้วเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่
เราจะ
มาแล้ว
ไงเพื่อน
เอาของทั้งหมดไปแช่เย็นไว้ข้างล่างนะครับผมไปเลยไปเลย
มาแล้ว
เอากองไว้กับพื้นตรงนั้นแหละเดี๋ยวให้แม่บ้านมาเก็บ
โอ้ดีจ้ะ
เฮ้ยของเยอะ
วู้ เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราพาลูกๆเราไปนอนดีกว่านะดึกแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เสียนิสัยเป็นเด็กเดี๋ยวขอบตาคล้ำแน่
ปิดตู้ด้วย
<chuckles> ค้ำแต่เด็ก อะ
Let's go let's go เด็กๆง่วงแล้วอ่ะ
โอ้ยมันเนาะ เฮ้ยเพื่อนตัวนี้มัน
นอนคาสบู่เลยล้างหน่อยล้างหน่อย
เอา ล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน
เดี๋ยวมันก็ไปเปิดหรอกไปไปไปไอ้เจ้าบลู
เออ
เจ้ากรีน
ไอ้ง่วง ง่วงยังเลย อย่ามาดื้อนะเราจะพาขึ้นไปนอนข้างบนนะเพราะว่าห้องนอนเนี่ยเราจัดห้องนอนไว้สุดพิเศษ
น้องนอน ห้องนี้เปล่า
น่าจะเป็นทางนี้ปะ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันเป็นห้องเก็บ
ไม่ใช่
ฉันมองแล้วไม่ค่อยเห็นระบูน
ของ
นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องเหลืองห้องเหลือง
บัง
นู่นๆห้องสีเหลืองห้องสีเหลืองขวามือขวา
ห้องเหลือง
โอเคไปไปไป
มือ
นี่มีเบาะของแต่ละตัวด้วยตัวสี
ฉันจะจัดให้เจ้าบลูนอนที่เบาะสีฟ้าแล้วก็นอกนั้นตามเบาะเลยนะ
ใช่เจ้ากรีนสีเขียว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
โอเคเรามานอนกันเถอะเรามานอนกันเถอะ
ราตรีสวัสดิ์เพื่อนๆ
โอ
ฝันดี้นะ
อุ๊ย
เฮ้ย
ใครเคาะประตูอีกแล้วอ่ะ
ฮะ เฮ้ยใครมา
ได้ยินเสียงเปล่าเปิดประตูให้หน่อยเสียงแก่ๆแฮะแม่พี่ไหมหรือเปล่ามา
ใครอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่เสียงแม่จะไม่ใช่อย่างนี้
เปิดประตูให้หน่อย แม่ฉันก็ไม่ใช่แบบนี้เหมือนกันอะใครอะ
ไปดูซิ
สวัสดีครับ นั่นใครเหรอครับมากันดึกๆดื่นๆเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยทุกคน
อะไรอะ
ไม่เห็นมีใครเลยอะ
เอ้า
มีแต่คนมาเคาะประตูฉันไม่เห็นใคร
เอานี่
เฮ้ยจดหมาย
เลยสัก
จดหมาย
จดหมายจดหมาย
คนเดียว
เพื่อนจดหมาย
จดหมาย
ฮะ อ๋อ มีจดหมายด้วย เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเข้าไปแอบในตู้เสื้อผ้าแล้วก็อย่าลืมซ่อนเด็กๆไว้ด้วยนี่คือจดหมาย
เอ้า
โอ้ย
เตือนของใครก็ไม่รู้เรามีเวลาเพียงแค่ 140 วิเท่านั้นเอง
เรายังไงเราต้องขึ้นไปเอาเด็กหรือเปล่า
หาจนเจอจนได้นะ และแล้วฉันจะได้ฆ่าพวกมันสักทีเอ้ยฉันดันประตูอยู่พวกนายรีบไปซ่อนเร็ว
ผมเอาเด็กๆไปซ่อน
รีบไปเอาเด็กๆมาด้วย
แต่เด็กๆมันอยากอาบน้ำ
ให้ตายเดี๋ยวอะไรกันเนี่ย นี่เราสามารถที่จะซื้อเก้าอี้ได้ไหมฉันลองซื้อเก้าอี้ดูนะว่ามันจะสามารถบังทางได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าใครจะมาแต่ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าบูอะ
พี่ไม้มันเก็บเด็กยังไงอะ
ฮึบฉันเอาเก้าอี้มาแล้ว
ตอนไหนดีอะหลังรถได้ไหม
ย่า
กองรวมกันเลย หรือไงดี
วางไว้ตรงนี้โอเคเรียบร้อย เอาไปซ่อนไว้ในห้องใต้ดินไหมหรือไงดี
ผมซ่อนห้องของเล่นนะ
ผมซ่อนห้องนี้แล้วกัน
เออซ่อนในห้องของเล่นก็ได้
ฉันซ่อนห้องใต้ดินละกัน
จุ๊บแจงจุ๊บแจง โอเค
พี่แป้งมาพี่แป้ง
ส่วนฉันเดี๋ยวฉันจะหาตู้ก่อนนะมีตู้ตรงไหนว่างบ้างอะพวกเราต้องซ่อนคนละตู้ ตรงนี้มีที่ห้อง storage 1ห้อง ห้องนอน 1ห้อง
โอเคเข้าแล้ว
ฉันซ่อนใต้บันได
ฉันซ่อนบน
กิดเออซ่อนประตูซ่อนประตูตรงนั้นน่ะ
น้องนอน
ง่วงจังเลยอย่ากรนเสียงดังมันตกลงมาแล้ว
อือ <laughs> ชุด
เร็วหน่อยทุกคน
แต่ซ่อนแล้ว
ฉันซ่อนในเตียงนอนนะฉันซ่อนในเตียงนอน
โอเค
เดี๋ยวฉันตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนเราเหลืออีกแค่60วิเท่านั้นตอนนี้ ตัวสีชมพูนะคะผมลงไปข้างล่าง แล้วก็ตัว ของพี่ไม้อยู่ในห้อง storage แล้วตัวนี้ไปซ่อนตรงไหนเนี่ย
ตัวสี
อ๋อใต้บันได
สีฟ้าเหรอ
ฟ้าอยู่
เหรอ
ฟ้าอยู่ใต้บันได
โอเคโอเคเหลือ50วิทุกคนถึงเวลาที่พวกเราจะต้องไปซ่อนตัวแล้วเปิดประตูเปิดประตูเดี๋ยวนี้เฮ้ยมันพังประตูมาใหญ่เลยฉันซ่อนในห้องรับแขกแล้วกัน
โอเคผมซ่อนในห้องเล่น
อย่าเสียงดังนะทุกคนอย่าเสียงดัง
มีคนมาแล้ว
มายังมายัง
เฮ้ยพูดดีๆไม่ได้ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นละก็ฉันจะพังประตูเข้าไปเลยแล้วกันนะ เสียงไม้กรอบแกรบฉันบังประตูด้วยเก้าอี้ไปแล้วนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะบังได้หรือเปล่าอะ
อย่ามาบ้าไม่มีใครอยู่ ไม่ต้องเข้ามาเลยไม่มีใครอยู่
ฉันดูก่อน
อ่ะ
ดูจากสภาพแล้วตอนนี้ประตูถูกกระแทกอย่างรุนแรงเหลือเวลาอีกแค่15วิเท่านั้น
มันจะมาแล้ว
แอบน้องไว้ที่สูงเขาจะเห็นไหมนะ
ฉันคิดว่าเขาไม่น่าเห็นนะ
อีก10 วิเพื่อน
6 5 4 3 2 1
อุ้ย
ย้ายบ้านมาสลังใหญ่เชียวนะ เฮ้ย
เราต้องเอาน้องหนีเลยเหรอ
ดูเหมือนว่ามันจะหนีไปแล้วอ่ะมันจะหนีไปแล้วพวกเราต้องทำการ take care ลูกๆของเราตอนนี้พวกมันเป็นไงบ้างเด็กๆอ่ะดูเหมือนว่าเขาจะหิวนะเราต้องรีบหาอาหารให้เขากินก่อนก่อนที่มันจะมาอีกครั้งหนึ่งง่วงนอนจังเลยครับพ่อ
อยู่ข้างบน
นายแน่ใจเหรอว่าเราออกไปได้อ่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะเจ้าพิง เร็ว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 
ออกมาได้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 
ออกมาก่อนออกมาก่อน ฉันทำการให้เขานอนก่อนปึ๊บแบบนี้ take care เพื่อนๆทุกคนไว้ แล้วจะทำยังไงดีอะดูเหมือนว่าฉันจะเห็นว่าด้านหน้ามันจะมีกระป๋องอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้นะ
ตัวนี้หิว
ถ้าเราสามารถหากระป๋องฉีดยาฆ่าแมลงได้แล้วก็ เฮ้ยมีใครเจอยาฆ่าแมลงตรงไหนบ้างไหมอะ
ไม่เจอแฮะ
เฮ้ยเราต้องหายาฆ่าแมลงไม่งั้นแล้วก็นะตอนนี้พวกเราจะต้องตายแน่ยาฆ่าแมลงฆ่าแมลงอยู่ในตู้เย็น
ฮะ
ยาฆ่าแมลงฆ่าแมลงอยู่ในตู้เย็นมันอยากเล่นเหรอจุ๊บแจงเอามันไปเล่นลูก
อย่าเข้ามาอะไรตรงนี้
ใช่ แป๊บนึงฉันหาห้องไม่เจออยู่ไหนหาห้องอ่ะ
หิวตัวนี้หิว
ยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงอยู่ตรงไหนกันเนี่ย มันน่าจะอยู่ในห้อง storage เฮ้ยหายง่วงหรือยังลูกยังไม่หายเลยแม่ โอ้โห
มันใช่เวลาเล่นไหมเนี่ยไอ้บู
เฮ้ย
กิ้งไปกิ้งมาอยู่ได้
แล้วมันไปไหน
เหลือเวลาอีกแค่70 วิเท่านั้นอย่าฆ่าแมลงอย่าฆ่าแมลงอย่าฆ่าแมลง
อีกตัวหนึ่งหิวอีกตัวหนึ่งหิวอีกตัวหนึ่งหิว
อีกตัวนึงหิวกำลังให้มันอยู่มัน
อันนี้ก็ไม่มีจุ๊บแจงเล่นมันก่อนเล่นมันก่อน
โอเคหายแล้วนี่อะไรอะอาบน้ำเหรอ
เล่นอยู่เล่นอยู่
อาบน้ำอาบน้ำ
เร็ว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 เอ้ย
โอ้
หรือว่าฉันจะต้องปิดไฟอะมันถึงจะหายง่วงไฟปิดไฟปิดไฟปิดไฟ โอเคหลับนะหลับนะ หลับนะโอเอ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 
เอาไปหลับด้วยเอาไปหลับด้วย
เอาห้องน้ำอยู่ไหนเอ้า
ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นเร็วเร็วเร็วสี
น้ำ กินไปแล้ว
ข้างล่างนี่หวะข้างล่าง
ข้างล่าง
เร็วเหลือแค่40 วิเท่านั้นเอง โอ้ยฉันหายาฆ่าแมลงไม่เจอฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ในเอ๊ะ What อะไรอะ เฮ้ยทุกคนฉันเจอไอ้เจ้าบูตัวจิ๋วอยู่ตรงนี้อะอยู่ใต้โต๊ะ
ใช่ฉันเจอเหมือนกันแต่มันหยิบอะไรไม่ได้อะ
ฮะ เออมันหยิบไม่ได้มันเหมือนอาจจะเป็น <gasps> หรือว่าเป็นแมลงสื่อสารนี่มันวางกล้องวงจรปิดไว้ที่นี่หรือเปล่าเนี่ย
ฮะ มีแมลงสื่อสารด้วยเหรอ
ใช่ ประเดบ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  เอาล่ะตอนนี้เราถึงเวลาที่ต้องซ่อนแล้วนะทุกคน
โอ้จะเล่นอีก
ระวังตัวกันให้พร้อมเหลือเวลาแค่15 วินาทีเท่านั้น
ไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม่ไม่เล่น
ไปซ่อนเลยไปซ่อนเลย
ซ่อนในห้องนอนแล้วกันอึ๊บ
แล้ว มีคนลากบูไปมา
ต้องซ่อนตรงนี้แล้ว ซ่อนในห้องน้ำแล้วกันเพื่อน
แล้วพี่ไหม
5
มันไม่ยอมนอนอ่ะ
4 3 2 1 วันนี้พี่กิต
เอาตู้ใคร
อุ้ย
อุ้ยมันมาแล้ว เมื่อกี้ทำฉันไว้แสบมากนะ พวกแกเอาพวกมันไปซ่อนไว้ที่ไหน
ชิปแล้ว
เฮ้ย มันจะเจอไหม
โอ้
มันจะเจอลูกๆของฉันหรือเปล่า
มันเดินผ่านห้องน้ำไป มันเดินผ่านห้องน้ำไป
เราค่อยๆหาทีละห้องห้องรับแขกก็แล้ว
ห้องนอนเราไปลูกไปห้องนอน
มันจะขึ้นมาข้างบนหรือเปล่า ไม่เจอ
อย่าขึ้นมานะ
ไม่เจอเลยมันอยู่ไหน
อย่าขึ้นมา
ขึ้นไปแล้ว
มันขึ้นมาแล้ว หรือว่ามันจะอยู่ในห้องนี้
ไม่นะ
ได้โปรดดูตาของมันดิตาของมันมองรอบด้านเลย
โอ้โห
เออ
แบบนี้ห้องนอนไม่น่ารอดแน่เลยห้องนอนเฮ้ยมันลงลงลง
โอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ลง โอ้ยมีใครซ่อนเด็กๆไว้ข้างล่างไหมอะจุ๊บแจงซ่อนเด็กๆไว้ใต้บันไดหรือเปล่า
ฉันซ่อนในห้องน้ำ
ไม่ได้ซ่อนไม่ได้ซ่อน
โอเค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 
ข้างล่างไม่มีข้างล่างไม่มี
ทำไมย้ายไปห้องน้ำ
แต่มันเดินผ่านห้องน้ำฉันไปแล้ว
มันลงมาข้างล่างแล้ว โอ้
โอ้
เฮ้ยโอเค
เฮ้ยเรารอดเรารอด
รอดเฉย
ครั้งนี้เราต้อง take care เด็กๆพยายามทำให้พวกมันนอนแล้วก็หายาฆ่าแมลงเร็ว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 กระจายตัวกันออกไปหายาฆ่าแมลงก่อน
หน้าตาเป็นไงนะ
ของเล่นอยู่ไหนนะของเล่นอยู่ไหนนะเพื่อน
รู้เหมือนกันแฮะมันเป็นกระป๋องอะฉันหาไม่เจอเหมือนกันอะ
ชั้นบน ขอยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลง
อย่าเข้ามาแล้ว
ดมกลิ่นดมกลิ่นกลิ่นมันน่าจะฉุนฉุน ฉุนฉุนอยู่ในตู้เย็นหรือเปล่ายาฆ่าแมลง
อยู่
เฮ้ย
ใครเขา
ในห้องไม่มีแฮะ
ในห้องครัวไม่มีเลยอะทั่วบ้านแล้วจุ๊บแจงพวกเราไม่เจอเลยอะ
เพื่อนมาดูดิมันมีอะไรบนหัวล่ะ
แล้วนี่เป็ดอะไรอ่ะ
ไม่อ๋อเมื่อกี้
<laughs> มีใครใส่ ชุดให้มันปะเนี่ย
ผมไปกดใส่ชุดให้มันใส่แบดหัวบน
อ๋อ
โอ้โห
หัวมัน เหมือนโลผมไงโลผม
นี่ไง เราติดเครื่องติดตามตัวไว้ถ้าเกิดว่ามันมีอันตรายแล้วก็มันจะได้แจ้งเตือนเราทันทีเลยตอนนี้
ฉันว่านะเราเข้าตู้เหอะ
สัตว์ทุกตัวเริ่มง่วงแล้วเราต้องรีบซ่อนตัวก่อนที่มันจะมาอีกครั้งหนึ่ง
เราเข้าตู้แล้ว
ไปซ่อน
งั้นทุกตัวอยู่ในห้องแล้วนะเข้าตู้แล้วนะ
ตู้ไหน
จุ๊บแจงไม่แบ่ง
ฉันเข้าแล้ว
เฮ้ย20 วิ
โอ้ตู้นอนตู้นอน
เข้าตู้แล้ว
เอาละ 5 4 3 2 1มาเลย
นอนแล้ว
โอ้ มาแล้ว
มาแล้วจ้า ได้ยินเสียงกรนข้างบน อุ้ยอย่ากรนอย่ากรน
ใครกล
รอบนี้ฉันลืมไปนะ ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้หาที่ห้องนอนเลยนี่นะ
เอ้ยยาสามตัวเลย
ไม่นะ อย่านะเจ้าบูปีศาจดูตามันดิดูตามันตามันรอบทิศรอบด้านมากเลย
บูสับปะรด
เออ มีตารอบตัว
มาแล้ว มันเลี้ยวหรือเปล่าอ่ะโอ้ โหมันผ่านหน้าตู้แจงไปเลยอ่ะ
มันผ่านห้องผ่านตู้ใครอะ
เอ๊ไม่มีเลยเหรอหายไปไหนหมด
เฮ้ยเจอทำไมเจอทำไมในตู้
อยู่ในตู้อยู่ในตู้
ว่าเราต้องทำการหายาฆ่าแมลงให้เร็วที่สุดแล้วนะตอนนี้ไอ้เจ้านี่เนี่ยมันร้ายกาจเกินกว่าที่พวกเราจะต้านทานไหวถ้าเกิดว่ามันมาที่บ้านเราเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้สักวันหนึ่งเราต้องโดนจับได้แน่ๆเลยอะ
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้ว
โอ้
ใช่
เฮ้ยมันไปแล้ว
อุ้ย
เอาล่ะเรียบร้อย โอ้ มันไปแล้วมันไปแล้ว
แต่บูพวกเราหลับหมดเลยเราต้องหายาฆ่าแมลงที่ไหนวะเนี่ย
โอเคดีละปล่อยให้มันหลับไปเราหายาฆ่าแมลงก่อน
ใช่ใช่ใช่หายาค่ะเอ้ย
อะ
อะไรอ่ะ
เฮ้
อะโอะ
เฮ้นี่แหละ ตอนนี้แหละทุกคนเราต้องรีบตามหาสเปรย์สำหรับฉีดฆ่าแมงมุมฉันคิดว่านะเรา
ไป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 
ซื้อมาก่อนหน้านั้นน่ะมันน่าจะอยู่ในห้องเก็บของป่ะเราไปเช็คให้ดูอีกทีดิจิพี่ไหม
ตอนนี้บูหยิบได้แล้วนะบูหายง่วงแล้ว
ได้เดี๋ยวฉันหาห้องนี้ก่อน
ไม่มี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 เลยไม่มีเลยเหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว
ไม่มี
ผมไปดูข้างล่างนะ
ใช่ใช่ใช่ฉันไปด้วยฉันไปด้วย หาสเปรย์ฆ่าแมลง
เฮ้ยเจอแล้ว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 อยู่หน้าห้องประตูเลยเพื่อนมาเร็ว
เอาจริงเหรอ
ประตูไหน
ใช่
โหเอ้ยก่อนหน้านั้นฉันก็หาไม่เจอแสดงว่าเราต้องรอจนกว่าลูกๆของเราจะนอนแล้วก็เจ้าบูเนี่ยมาอีกหนึ่งรอบก่อนสเปรย์ถึงจะขึ้นนะ
อันนี้
อะไร
งั้น
มีจดหมาย
วางไว้
ตอนนี้ฉันวางสเปรย์เลยนะ
อะไรด้วยอ่ะเพื่อน
ปึ๊บ
ใช่แล้วจดหมายเนี่ยคืออะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้
จดหมายที่มันขู่เราไง
นี่มันจดหมายเก่าอ้า
เฮ้ย
ย มันมาแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลย
อะ
ตายเลย
และแล้ว ฉากจบที่หนึ่งเจ้าบูโดนฆ่าด้วยยาฆ่าแมลงฆ่าแมลงอยู่ในตู้เย็น ยาฆ่าแมลงฆ่าแมลงอยู่ในตู้เย็น
เออเออเออ
เฮ้ยมีจดหมาย
เฮ้ยนี่ ไม่ใช่ยาฆ่าแมลงแต่เป็นยาฆ่าจุ๊บแจง
ยาฆ่าจุ๊บแจง
อ่ะนายลองดิอ่ะนายลองดิอ่ะ
ผมก็เลยออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย
พี่ไม้อ่ะ
เฮ้ย
วาง
และถ้าสมมุตินะทุกคน
ว่าไงจ๊ะ
ถ้าสมมุติว่าเราอ่ะไม่ยอมซ่อนตัวเด็กๆไว้แล้วเอามาวางไว้กลางห้องอ่ะคิดว่าจะเป็นยังไงอ่ะ
เอาไหมล่ะ
เฮ้ย ลองดูปะล่ะลองดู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 
ลองดูเฮ้ยทุกคนฉันเพิ่งเห็นจดหมายอ่ะมันเขียนว่าเอาเจ้าดูและตัวอื่นๆมาเดี๋ยวนี้ จดหมายเตือนจากเจ้าบู
ไม่ให้หรอกไอ้บู
เฮ้ยเปิดประตูให้หน่อยสิ
เฮ้ยไปแล้ว
เปิดประตูให้หน่อยนะ อ๋อได้เลยจ้าเดี๋ยวเปิดให้
เอาวางไว้วาง
โอ้มัน
นะจ้า วางไว้วางไว้วางไว
ไว้
แต่ว่ามันยังอาบน้ำอยู่เลยนะเนี่ย
้ นี่เลยมันบอกว่าให้เราเนี่ยเอาเจ้าดูกลับไปไอ้เจ้าดู
ไม่เป็นไร
เออ
คือตัวสีฟ้าใช่ป่ะก่อนหน้านั้นน่ะ
ใช่
ตัวเจ้าดูเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ผู้ชายที่เขาใส่ชุดสีฟ้าเนี่ยตามหาอยู่ตรงห้องใต้ดินนะทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยขโมยมาแล้วก็เอามาอยู่ในบ้านหลังนี้แสดง
เขียวหรือฟ้า
นี่แน่
ว่าวันนี้เขาจะมาเอาตัวกลับคืนไปไม่รู้ว่าไอ้ตัวสีฟ้าเนี่ยมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เจ้าบูเนี่ยกลายเป็นแบบปีศาจหรือเปล่า
ฉันต้องเข้าตู้ไหมอ่ะ
เราเข้าตู้ก็ได้แต่ว่าฉันมีบางอย่างอยากให้พวกนายดูมานี่มานี่มานี่
อะไรหรอ
ไฮเลอร์
บ้านหลังนี้เนี่ยฉันว่ามันมีผีสิงนะทุกคน
ผีไหน
เนี่ย
ดูภาพนี้ดิ
เออลูกตามันมองตามเราอ่ะ
ไม่ว่าเราจะเดินไปที่ไหนมันจะมองตามเรา
อุ้ย
เฮ้ย
ตลอดเลย
อุ้ย
หรือว่าลูกตานี้มันคือลูกตาของไอ้เจ้าแมงมุมที่มันคอย
เออมันเป็น
อุ้ย
จับตามองเราแล้วเจาะกำแพงเปล่า
มันเป็น เหมือนกล้องวงจรปิดอย่างงี้เปล่ามันแอบมองเราอยู่
มันตาขาวอ่ะ
ไม่รู้อะ
มองบน
น่ากลัวดูดิอุ้ยมองบนมองล่างมองซ้ายมองขวา
เฮ้ยหวัดดี เฮ้ยหวัดดี
ใกล้แล้วใกล้เวลาแล้วเหลือแค่80วินาทีเท่านั้น
งั้นเราต้องไปซ่อนไหมเดี๋ยวเราถวายบรรณาการแล้วเราโอเคปลอดภัยแล้ว
ฉันว่านะเราก็น่าจะปลอดภัยแล้วแหละ
เออเราถวายแล้วไงเราถวายแล้วนะ
อยากเล่นนะพ่อ
ฉันซ่อนละ
หิวอ่ะแล้วก็อยากถูสบู่ด้วย
โอเคโอเคเนี่ยเอาไปกิน อาหารมื้อสุดท้าย
โอ้
มาอาหารมื้อสุดท้าย
โอ
มื้อสุดท้ายข้องน้อง
ไม่เป็นไรนะทุกคนไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวก็ได้ไปเกิดใหม่แล้วลูกเอ้ยหมายความว่าไงอะ
เออ มือ มือสุดท้ายมื้อสุดท้าย
ทำไม แล้วทำไมพวกเราต้องไปเกิดใหม่ด้วยล่ะพ่อ หมาดูลูกๆฉันให้ดีๆนะ ฉันไปละ
เอา
ใช่
ไปดีกว่า
ต่อไปนี้อาหารที่ฉันซื้อฉันจะได้กินเองสักทีไม่มีอะไรจะกินแล้วนะ
ถูกต้องฉันด้วยฉันด้วยฉันด้วย
ฉันไปละ
เอาละ
ฉันรอดูผลงาน
ทำการแอบในตู้และรอดูว่าหลังจาก40วินี้จะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นับถอยหลัง7 6 5 4 3 2 1มาแล้ว โอ้โอ
โอ้
อุ้ย
แซ่บๆนะ
รอกินเลยนะ
ตาโตเชียว
เมื่อกี้ก็เหมือนถ่ายรูปครอบครัวเลย
เออเหมือนของแซ่บ
โอ้และนี่ก็คือฉากจบเฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนฉันอยู่นอกบ้านอะ
นายทะลุไปไหนนี่
อะไรกันเนี่ย โอ้ my god ดูเหมือนว่าตัวฉันจะหลุดออกมาที่บริเวณหน้าบ้านพอดีฉันมองไม่เห็นใครเลยเฮ้ย
โอ้
อะไรนะพัดมีอะไรปะ
มาเจออะไรอ่ะ
มันมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลยฉันจะลองกระโดดลงไปดูนะ รึบ โอ้โห มันเหมือนเป็นฉากบ้านนะคะทุกคนที่เขายังสร้างไม่เสร็จและที่สำคัญคือตรงนู้นน่ะเหมือนมีตัวอะไรบางอย่างที่แบบมีปีกด้วยเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกัน
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ my god
น้องมีปีก
นี่คือสิ่งมีชีวิตที่เรียกได้ว่าคือยังพัฒนาไม่เสร็จนะคะผม
ยังอีโวไม่เสร็จเหรอร่างหนึ่ง
โอ้ เป็นร่างสุดยอ ของเจ้าวู นี่ตัวที่พวกเราเห็นนะที่มีตา6ตาแบบนี้นะคะเขาบอกว่ามันไม่ใช่เจ้าดูไม่ใช่เจ้าบูไม่ใช่เจ้าอูไม่ใช่เจ้าตือ
ครับ
มันเยอะจัง
<laughs> มันคือเจ้าบู VOU นะเหมือนเป็นการพัฒนาร่างมาแล้วและนี่ก็คือร่างสุดยอดของน้องนะคะผม
อ่า
โอ้
และนี่ก็น่าจะเป็นความลับที่ซ่อนไว้สำหรับภาคต่อไปนะคะก็เอาเป็นว่าในครั้งนี้เนี่ยเรามาเล่นฉากจบอันใหม่กันนะทุกคนเป็นฉากจบของเจ้าวูนะที่บุกเข้ามาในบ้านสองชั้นของพวกเราและเพื่อนๆล่ะคะชอบอันไหนมากกว่ากันระหว่างช่วยเด็กๆเนี่ยหรือว่ามอบเด็กๆให้กับเจ้าวูยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะ
หมอบ
มอบเลย
สำหรับวันนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า <gasps> เรามาปิดจบกันที่ฉากสุดอลังการของโมเดลยักษ์ใหญ่นะคะของเจ้าบูกันบ๊ายบา
ไม่เรามาปิดจบตรงที่
ย
เอาบูไปย่าง